ในช่วงกีฬาพาไปวันนี้นะครับจะไปดูการสร้างแรงบันดาลใจของดีๆของทีมฟุตบอลโรงเรียนเกษมสีมาวิทยาคาร จังหวัดอุบลราชธานีนะครับถึงแม้ว่าโอกาสในชีวิตจะน้อยแต่ว่านักเตะทุกคนนั้นมีความมุ่งมั่นตั้งใจ และก็ความทุ่มเทเต็มร้อยนะครับติดตามรายงานของคุณธนิตเอิบสุขครับ
4試合ぶり登場、33番タワンを投入してきました。19歳のタワンを投入。
การได้รับโอกาสไปค้าแข้งในเจลีกญี่ปุ่นของตะวันโคสุโพกับเซเรโซโอซาก้าถึง 2 ฤดูกาลก่อนกลับมาเป็นส่วนหนึ่งของ BG ปทุมคว้าแชมป์ไทยลีกครั้งประวัติศาสตร์ ได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆนักฟุตบอลที่โรงเรียนเกษมศรีมาวิทยาคารจังหวัดอุบลราชธานี ที่มีความฝันต้องการเดินตามรอยความสำเร็จแบบรุ่นพี่ ด้วยความที่เกษมศรีมาเป็นเพียงสถาบันลูกหนังเล็กๆที่ห่างไกลจากตัวเมือง ทำให้ทีมฟุตบอลยังขาดแคลนในเรื่องอุปกรณ์การฝึกซ้อม ทั้งเสื้อผ้ารองเท้าสตั๊ด และลูกฟุตบอล แต่ด้วยความมุ่งมั่นของโค้ชจูเนียร์นรพลบุญวัง ที่หวังใช้ฟุตบอลเป็นใบเบิกทางชีวิตให้กับเยาวชน ปรัชญาหัวใจนักสู้จึงเป็นสไตล์ของทีมนี้
ส่วนเรื่องที่ขาดเรื่องต่อไปก็คืออุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์นี่ซึ่งเราเด็กที่ซ้อมอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นเด็กที่เรียนฟรีทั้งหมดนะครับ บางคนไม่มีรองเท้าก็มีรุ่นพี่ที่เล่นฟุตบอลอาชีพ ประสบผลสำเร็จเขาก็บริจาคเงินมาให้น้องๆนะครับ ขาดตั้งแต่สนามแล้วก็ ฟุตบอลนะครับรองเท้าอย่างนี้นะครับก็ยังไม่มีสิ่งที่สำคัญเลยก็คือที่พักของเรานะครับ เพราะว่าถ้ามีที่พักนี่เด็กในพื้นที่ต่างๆเขาก็จะเข้ามาเรียน กับเรานี่เยอะ
อุปกรณ์การใช้การซ้อมอะไรเงี้ยคือเราไม่มีงบประมาณที่จะไปเหมือนในเมืองเขาได้แต่ว่าการที่เราแต่ถ้าถามว่าทำไมเราถึง สู้คนในเมืองได้คือหนึ่งเลยครับมีวินัย ใจสู้ครับผม คือ ที่โค้ชจูเนียร์บอกอยู่ตลอดเวลาคือ จริงๆเราไม่ต้องมีทักษะหรืออะไรก็ได้ขอแค่เรามีใจ ใจเท่านั้นที่การันตีการชนะครับผม
ไม่ใช่แค่ทักษะด้านฟุตบอลที่ถูกสอนในทุกวัน แต่แข้งเกษมศรีมาจะต้องมีพื้นฐานในการใช้ชีวิตนอกสนามเพื่อเอาตัวรอดในสังคม ดังนั้นที่โรงเรียนจึงมีแหล่งเรียนรู้แบบเศรษฐกิจพอเพียงในหลายด้าน ทั้งการเลี้ยงปลา และปลูกพืชผักสวนครัวเพื่อนำมาใช้ประกอบอาหาร ประหยัดค่าใช้จ่ายภายในทีม รวมถึงเรื่องของจริยธรรมที่ถูกปลูกฝัง ทั้งการเป็นคนดี และเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อสังคม ตามคำขวัญสถาบันที่ว่า เรียนดี กีฬาเด่น เป็นสุภาพชน อดทนพัฒนา สามัคคี มีวินัย
ก็เลยจัดประชุม ไปของบประมาณจากอบต.ก็ประชุมกันแล้วประชุมกันอีก เราก็มีแนวโครงการว่าลูกหลานของพวกเรานี้ รักการกีฬา พวกเราต้องการอยากจะให้กีฬาเกิดขึ้นไหม ชุมชนที่หมู่บ้านของพวกเราก็คือผู้ที่มีลูก เขาก็บอกว่าทำผ้าป่าที่หลวงพ่อ เขาก็ทำผ้าป่าทำไมอย่างนั้นบางคนเขาก็โอนเงินเข้ามา ได้สนามนี้
ส่วนเป้าหมายและความสำเร็จนะคะ เรามองไปที่2มิตินะคะ มิติที่1ถ้าเด็กคนไหนที่เขามีแววมีความสามารถ โรงเรียนก็จะส่งเสริมให้เขาไปในทิศทางที่สูงสุดในเส้นทางของอาชีพนี้ ซึ่งเป็นอาชีพที่ได้รับความนิยมในคนไทยทุกวันนี้นะคะ ส่วนเป้าหมายอีกเป้าหมายที่สำคัญไม่ยิ่งหย่อนกันก็คือระเบียบวินัย ที่เด็ก ในทีมนี้เขาได้สั่งสมเขาได้ใช้ความอดทนในการที่จะฝึกซ้อมวินัย สองสิ่งนี้คือเป้าหมายสูงสุดของโรงเรียนของเราค่ะ
แม้เกษมสีมาจะไม่ได้ชื่อคุ้นหูเหมือนสถาบันใหญ่ แต่ที่นี่อยู่กันแบบครอบครัว นักฟุตบอลทุกคนมีความมุ่งมั่นที่หวังจะใช้พรแสวงลบคำสบประมาท เพื่อสักวันจะก้าวไปติดสโมสรอาชีพ หรือทีมชาติเพื่อนำชื่อเสียงมาสู่เกษมสีมา ธนิตเอิบสุข ไทย PBS รายงาน